หมออรพินหมอโรคระบบทางเดินอาหารและตับค่ะ ไขมันพอกตับคือโรคที่มีไขมันในตับมากกว่าปกติค่ะ โดยที่คนปกติไขมันในตับจะต้องน้อยกว่า 5% ถ้าไขมันในตับคุณมีมากกว่า 5% แปลว่าคุณมีไขมันพอกตับค่ะ ไขมันพอกตับเป็นโรคที่แทบจะไม่มีอาการนะคะ โดยส่วนใหญ่คนไข้จะมาด้วยอาการอ่อนเพลีย ไม่มีกำลัง นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยตามตัว หรือไม่มีอาการอะไรเลย แต่ตรวจเจอจากการตรวจสุขภาพทั่วไปค่ะ ไขมันพอกตับสามารถทำให้เป็นมะเร็งตับได้ แม้กระทั่งที่คุณยังไม่ได้เป็นตับแข็งนะคะ ในอดีตเราเชื่อว่าคนไข้เป็นไขมันพอกตับ แล้วก็เป็นตับอักเสบ หลังจากนั้นถึงจะเกิดตับแข็งและเป็นมะเร็งตับ ปัจจัยทางพันธุกรรม ปัจจัยจากสิ่งแวดล้อม ร่วมกันทำให้ตั้งแต่ไขมันพอกตับ ตับอักเสบ และก็เป็นมะเร็งตับได้เลยค่ะ รายละเอียดจากการศึกษาวิจัยในปัจจุบันมีมากขึ้นเยอะ เรามีความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับไขมันพอกตับ รวมถึงวิธีการรักษาและการตรวจนะคะ หากท่านมีความกังวลหรือสงสัยเกี่ยวกับโรคไขมันพอกตับนะคะ เรียนเชิญได้ที่ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ